เตรียมตัวกันให้พร้อม blackpink เตรียมระเบิดคอนเสิร์ตที่ไทย เปิดราคาบัตรถูกจนอึ้ง แฟนคลับ blackpink ไม่ควรพลาดรอกดบัตรให้พร้อม เพราะ blackpink World Tour in Bangkok ประกาศวันจัดเต็มแล้ว ที่ราชมังคลากีฬาสถาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมผังที่นั่งและราคา บัตรที่ทำเอาหลายคนกรี๊ดกราดด้วยความไม่เชื่อสายตา เพราะถูกกว่าที่คาดไว้ ราคาบัตรเริ่มต้นเพียง สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้น และบัตรที่แพงที่สุดก็ราคา แปดพันแปดร้อย บาท เรียกว่าราคามิตรภาพจนหลายคนไม่อยากเชื่อสายตาเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ